当视线交错，有些话不用说，你都
ยืนอยู่ข้างนอกทำไม
ฉันหาบ้านได้แล้ว
听我。我决定，我绝不会和你错过，交换所有，成为彼此的最后。用我的心做你定居的王国，两个人共用一生造个梦。
กลับมาเก็บของ ช่วงที่ผ่านมาทำให้คุณยุ่งยากวุ่นวายขอบคุณคุณมาก
ถ้าจะไปก็เอาของพวกนั้นที่คุณซื้อไปให้หมดด้วย
ฉันเอาไปไม่ไหวให้คุณก็แล้วกัน
ผมไม่อยากได้ของพังๆพวกนั้นหรอก
ของพังๆอะไรของพวกนี้ฉันตั้งใจเลือกตั้งใจจัดทั้งนั้นนะ
จะมาบอกไปก็ไป ไม่เอาก็ไม่เอาเหรอ ฮะ คุณเคยคิดถึง
คิดถึงอะไร
คุณเคยคิดถึงความรู้สึกพังๆพวกนี้หรือเปล่า
ฉันขี้เกียจจะเถียงกับคุณแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมมีอะไรให้คุณดู
นี่คุณ ติดกล้องวงจรปิดในบ้านเหรอ คุณแอบดูฉันเหรอ
ผมไม่สนใจเรื่องส่วนตัวของคุณ ผมติดกล้องเพื่อควบคุมสถานการณ์ในบ้าน เพื่อความปลอดภัยของคุณนี่ไม่เรียกว่าแอบดู ผลคือบังเอิญโป๊เชะถ่ายเพื่อนของคุณทำเรื่องนี้ได้
เธอมีเหตุผล ยาพวกนี้ที่เธอสับเปลี่ยนไม่ได้ทำร้ายสุขภาพผู้ใช้อะไรมากมาย
ไม่ว่าจะทำเพราะสาเหตุอะไรหรือมีเหตุผลอะไร ผมพบว่ายาผมถูกสับเปลี่ยน ผมเอาไปตรวจสอบ ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
แล้วยังจะไปอีกเหรอ
ถอยไปนะ นี่ ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อยไง
ไม่ต้องเอะอะแล้ว
นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ได้โกรธคุณ
แล้วคุณโกรธใคร
ฉันไม่อยากจะพูดแล้ว
งั้นก็โกรธผมเถอะ
ฉันเปล่านะฉันไม่ได้โกรธคุณ วันนี้ฉันแค่เซ็งไปหน่อย อย่างแรกคือคุณเอายาที่ฉันให้เนี่ยไปตรวจสอบจากนั้นฉันก็เลยโมโหมากฉันไปหาหมี่กูกะจะแค่ไปบ่นสักหน่อยแต่ไม่นึกว่าเธอจะ ช่างมันเถอะไม่สำคัญหรอกแค่เรื่องทั้งหมดมากองรวมกันฉันสับสนมากฉันไม่รู้ว่าต้องระบายยังไงฉันต้องการเวลาฉันหวังว่าฉันจะใจเย็นลงฉันจะได้เรียบเรียงความคิดให้ชัดเจนขึ้นอย่างน้อยตอนนี้ฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าคุณเหลียงมู่เจ๋อ
ไม่ได้
นี่ ถอยไปนะ
คุณไม่อยากเห็นหน้าผมก็ได้ผมไปก็ได้แต่คุณไปไม่ได้โดยเฉพาะคืนนี้
ยุ่งอะไรด้วยล่ะ
ผมไม่ได้ยุ่งกับคุณ ผมต้องการคุณ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。